ซิโน่ครับ ถือมาเทสิลูก ถือมาเทสิครับถือมาเทขยะจิ ค่อยๆถือนะ อย่าให้หกนะ ถือดีๆลูกถือดีๆค่อยๆวาง เอาใหม่ อันนี้มีอีกหน่อย โน่เป็นคนเทอ่ะ โน่อย่าไปจับมัน โอ้โห เยี่ยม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  ไปกัน let's go ไปล้างมือก่อนไป พอแล้วลูก พอแล้วลูก อันนี้ต้องขัดตอนมีน้ำลูกตอนมันเปียก โน่ขยันนะเนี่ย อันนี้ต้องขัดตอนมีน้ำครับ ถึงจะขัดได้โน่อย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับ